อยู่ที่ฟอร์ดพระนครนะครับสาขารังสิต เดี๋ยววันนี้พามาดูเจ้าตัว Ranger Sport 4x4 นะครับ อันนี้ระหว่างที่รอลูกค้า อธิบายตัวรถนะครับการใช้งาน คันนี้ออปชั่นเป็นยก2นิ้วนะครับผม มาพร้อมชุดวิกเตอร์ นะครับ กระจังหน้า2สีนะครับ เป็นม้า สีทองนะครับ ไฟเป็นสีส้มนะครับ นี่นะ รับยางโตโยนะครับ27555 20นะครับผม ล้อเป็นของ Oasis นะครับออฟ24นะครับ ยก2นิ้วนะครับ ใส่ปีกนกเรียบร้อยเลยนะครับ ด้านหลัง นะครับติดตัวของตัวฮัมเมอร์นะครับแขนยาวนะครับสวยเลยนะครับ สีตัวยอดนิยม นะ ด้านหลัง นะฮะ กันชนหลังเหล็กนะครับเป็นของออร์แลนเดอร์ นะครับ ดูมุม นะครับ มาพร้อมเซตไฟถอยนะครับ ของโอเมก้าแดง นี่นะฮะ อะคริลิกหลังนะครับสีดำเงา นะครับ Ranger นะฮะ ครอบไฟนะครับครอบไฟนะครับ เป็นโลโก้แดงนะของ Ranger นะครับ สติกเกอร์นะครับ Raptor นะครับ สวยเลยนะครับ ข้อฝาน้ำมันนะครับ สีดำเงานะครับ Ranger สีแดงนะครับสวยๆอย่างนี้เลย นะครับ นี่นะครับ เซตยางหลัง นะฮะ ยางโตโย RT ครับ27555 20นะครับ ล้อเอซิสนะครับผม ออฟเซ็ต-24นะครับ นะครับ สวยเลย เรามาดูมุมซ้าย กว้าง เห็นไหมฮะ มันจะดูมิติใหญ่นิดนึงนะครับเพราะว่ารถมันยกมา เป็น2 นิ้วนะครับ นะครับ มีการแข้งให้ด้วยนะครับตัวนี้ ของฮัมเมอร์นะครับสีแดงไม่ได้ดู นะครับ นี่นะ มิติรถใหญ่นะครับ นี่เลยถ้าได้สนใจนะครับสามารถสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ 0633569593 นะครับของฟอร์ดพระนครรังสิตครับผม ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ